ก่อนหน้านี้ค่ะพี่กันก็ให้น้องจินนานะคะเรียนคอร์สภาษาอังกฤษค่ะกับที่สถาบันนะคะ แต่ค่ะพอช่วงโควิดระบาดน้องจินนาก็ต้องหยุดเรียนไปเลยค่ะ พอไม่ได้ไปเรียนนานๆก็เริ่มเหมือนจะลืมก็เลยมองหาคอร์สสอนภาษาอังกฤษออนไลน์ก็ไปเจอค่ะคอร์สเรียนออนไลน์ภาษาอังกฤษนะคะของ Phonics First ค่ะมีรีวิวแน่นมากค่ะ พอได้เรียนมาสักระยะหนึ่งได้ผลค่ะ น้องจินนาสนุกแล้วก็ชอบเรียนค่ะ เป็นคอร์สออนไลน์ที่น่าสนใจมากนะคะ เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะคะ ก็ถูกใจลูกค่ะ ดีใจค่ะ ลูกชอบแล้วก็ลูกอยากเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ ช่วงนี้นะคะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะคะ ยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นค่ะ แล้วก็แพร่ระบาดนะคะ มายาวนานแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะพี่กันก็ให้น้องจินนานะคะ เรียนคอร์สภาษาอังกฤษค่ะกับที่สถาบันนะคะ หรือกับ teacher นะคะ แต่ค่ะพอช่วงโควิดระบาดน้องจินนาก็ต้องหยุดเรียนไปเลยค่ะ พอไม่ได้ไปเรียนนานๆ ก็เริ่มเหมือนจะลืม ก็เลยมองหาคอร์สสอนภาษาอังกฤษออนไลน์ที่จะสามารถนะคะ ดึงสมาธินะคะ หรือว่าความสนใจของน้องจินนาวัย 6 ขวบได้ค่ะ แล้วก็สามารถให้น้องรู้สึกสนุก แล้วก็ต้องมีรีวิวนะคะว่าได้ผลจริงค่ะ ซึ่งนะคะก็ไปเจอค่ะคอร์สเรียนออนไลน์ภาษาอังกฤษนะคะของ Phonics First ค่ะ ซึ่งนะคะมีรีวิวแน่นมากค่ะ ก็เลยตัดสินใจค่ะ เลือกที่จะให้น้องจินนานะคะ เรียนคอร์สออนไลน์ภาษาอังกฤษค่ะของ Phonics First ค่ะ
Now let's take that same story.
พี่กันนะคะก็ได้เลือก 2 โปรแกรมให้กับน้องจินนา ก็คือ Fairy Tale Literacy Program นะคะ โปรแกรมนี้นะคะ น้องจินนาเป็นคนเลือกเองค่ะ เป็นการเล่านิทานเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ร่วมกับกิจกรรมนะคะ ที่ทำให้น้องนะคะ จะได้เรียนรู้เรื่องของคำศัพท์ค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับงานศิลปะนะคะ จะส่งเสริมจินตนาการ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ให้น้องนะคะ โปรแกรมนี้นะคะ ก็ถูกใจเด็กมากๆค่ะ สนุกค่ะ น้องจินนาชอบ teacher รัก teacher นะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าไม่ได้เคยเจอตัวนะคะ แค่เรียนนะคะ ในออนไลน์น้องจินนาบอกว่าน้องจินนาชอบ teacher ที่สอนนะคะ แล้วก็รู้สึกคุ้นเคยนะคะ เพราะว่า teacher สอนสนุกมีท่าทางประกอบค่ะ เด็กๆชอบ
Bowls.
Balls.
Very good. Spoon.
Spoon.
That's the S sound.
แล้วก็อีกโปรแกรมหนึ่งเป็นโปรแกรมเรียนรู้เรื่องของ phonics ค่ะ นอกจากให้ลูกออกเสียงแล้วนะคะคอร์ส phonics ก็จะเป็นหนังสือแบบฝึกหัดซึ่งนะคะน้องจินดาเป็นเด็กชอบทำแบบฝึกหัดอยู่แล้วนะคะเขาก็จะชอบนะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่นะคะมีสติกเกอร์ให้เด็กทำด้วยนะคะ ซึ่งถูกใจเด็กค่ะ หลังจากสมัครแล้วนะคะ เราก็จะได้กล่องพัสดุนะคะ ส่งมาให้เราก็จะเป็นเหมือน
หมูสามตัว
ลักษณะงานศิลปะนี่แม่รู้เลยว่าถูกใจน้องจินนาชอบไหมคะ
ค่ะ
ต่อไปมาดูอีกกล่องหนึ่งนะคะอันนี้มีกระดานประกอบการเรียนด้วยนะคะ
กระดา น
แล้วก็หนังสือนะคะ เป็นเซตนี้นะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นเหมือนบัตรคำพอได้เรียนมาสักระยะหนึ่งนะคะเกณฑ์ก็รู้สึกว่าได้ผลค่ะ น้องจินนาสนุกแล้วก็ชอบเรียนค่ะ เป็นคอร์สออนไลน์ที่น่าสนใจมากนะคะ เป็นตัวเลือกให้กับคุณแม่คุณพ่อค่ะ ที่ช่วงนี้เราไม่ได้เอาลูกไปเรียนที่สถาบันนะคะ เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะคะ ก็ถูกใจลูกค่ะ จริงไหมคะน้องจินนา
จริงที่สุด
You're going to A brown bag.
Brown bag.
You're also going to need your glue stick
Glue stick.
and your scissors.
Scissors.
So let's go ahead and get started.
Okay.
Of my
ตอนแรกคือกังวลค่ะ กลัวลูกไม่ชอบนะคะ เรียนที่โรงเรียนก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ แต่พอเจอคอร์สภาษาอังกฤษออนไลน์ของ Phonics First นะคะพี่กันนะคะกับคุณพ่อน้องเจนนาค่ะ ดีใจค่ะ ลูกชอบแล้วก็ลูกอยากเรียนค่ะ